ข้อ 14 ครับ ข้อ 14 เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชาลดาร์วินครับ ชาลดาร์วินคือใคร ชาลดาร์วินคือนักชีววิทยาที่ได้ล่องเรือ HM Beagle ออกไปรอบโลก ดูเส้นทางการเคลื่อนของเรือเขานะฮะ เขาเริ่มต้นจากอังกฤษเห็นไหม ลงมายังตรงนี้ ลงมายังแอฟริกา ลงมายังอเมริกาใต้ อ้อมอเมริกาใต้ขึ้นมาเกาะกาลาปากอส ข้ามฝั่งมานิวซีแลนด์ มาออสเตรเลีย เกาะใต้ๆออสเตรเลีย มาเกาะคีริง ลงมาแอฟริกาใต้ ก่อนจะกลับบ้านแวะอเมริกาใต้อีกทีหนึ่งด้วย ก่อนจะกลับไปที่อังกฤษ เห็นนะครับ ชาลดาร์วินนะครับ เป็นคนที่ ถ้าเราเคยดูวันพีซเนี่ย ในเรื่องวันพีซเนี่ย แต่ละคนที่ล่องเรือมันจะมีหน้าที่ของตัวเองถูกต้องไหม แต่ชาลดาร์วินเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่อะไรเป็นพิเศษ ชาลดาร์วินจึงทำการชมนกชมไม้ชมสิ่งมีชีวิตไปเรื่อยๆ และจากการที่ชาลดาร์วินนั่งชมสิ่งมีชีวิตเนี่ย ชาลดาร์วินก็เจอว่า สิ่งมีชีวิตที่เขาเจอ มีลักษณะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตที่เขาเจอในอังกฤษ เห็นนะครับ เขาจึงทำการ ศึกษา โดยชาลดาร์วินสนใจนกชนิดนี้เป็นพิเศษ นกชนิดนี้ชื่อว่านกฟินช์นะครับ นกฟินช์เป็นนกที่ไม่มีในเมืองไทย เพราะฉะนั้นเรียกทับศัพท์ไปเลยเนาะว่านกฟินช์นะครับ นกฟินช์เนี่ยเป็นนกที่ มีลักษณะแตกต่างกันมากๆ โอเคนะครับ ชาลดาร์วินสังเกตว่าลักษณะที่แตกต่างกันของนกฟินช์ตรงนี้ มีลักษณะที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือบริเวณจะงอยปาก อันนี้เป็นภาพวาดที่ชาลดาร์วินวาดเองเลยนะครับ สังเกตว่าจะงอยปากของนกฟินช์มีลักษณะแตกต่างกันมาก บางตัวก็มีลักษณะใหญ่ บางตัวก็มีลักษณะเล็กๆ ทำไม ลักษณะถึงแตกต่างกันได้ในขนาดนี้ นะครับ หลังจากชาลดาร์วินศึกษา ชาลดาร์วินพบว่า ความแตกต่างของ ลักษณะปากตรงนี้เกิดขึ้นจากสารอาหารเกิดขึ้นจากอาหารครับ เกิดขึ้นจากอาหารที่มันกิน อาหารที่มันกินจะส่งผลกับลักษณะปากยกตัวอย่างเช่นตัวไหนก็ตามที่กินเมล็ดพืช เมล็ดพืชมันแข็งเนาะ เพราะฉะนั้นมันเลยต้องใช้ปากแข็งๆในการกัดกระเทาะเมล็ด ในขณะที่ตัวไหนก็ตามที่กินกระบองเพชร มันจะมีปากลักษณะยาวๆ เพื่อที่จะได้ยื่นๆมาจะได้ไม่โดนหนามกระบองเพชรจิ้ม เห็นนะครับ นกฟินมีลักษณะปากที่สอดคล้องกับ มีลักษณะปากที่สอดคล้องกับอาหาร นอกจากนกฟินแล้วชาลดาร์วินสนใจในเต่ากาลาปากอสอีกด้วย เต่ากาลาปากอสจะมีลักษณะแตกต่างจากเต่าที่เจอที่อื่นๆลองสังเกตเต่าตัวนี้กับเต่าไทย ความแตกต่างของมันคือ 1 คือคอมันยาวเห็นไหม 2 คือขามันยาวและ 3 ตรงกระดองมันดูใหญ่ๆเห็นไหมรูมันดูใหญ่ๆถามว่าทำไมเต่ากาลาปากอสถึงคอยาวขนาดนี้ สาเหตุเป็นเพราะเต่ากาลาปากอสมันต้องกินกระบองเพชรครับ เวลามันจะกินกระบองเพชรเนี่ย มันก็จะพยายามยืดคอยืดขาไปกินไอ้ตรงบนๆโอเคนะฮะเพื่อที่จะได้มันเป็นบริเวณที่มีหนามน้อยๆนะครับมันก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเต่ากาลาปากอสไม่ได้มีคอยาวทุกเกาะนะฮะ กาลาปากอสเนี่ยเป็นหมู่เกาะที่มีหลายๆเกาะ เต่าแต่ละที่ก็หน้าตาแตกต่างกันไป ผลจากการที่ชาลส์ดาร์วินใส่ใจนกฟินใส่ใจเต่ากาลาปากอส ทำให้ชาลส์ดาร์วินสรุปเป็นหนังสือเล่มหนึ่งได้ครับ หนังสือเล่มนั้นชื่อ The Origin of Species ภาษาไทยใช้คำว่ากำเนิดสปีชีส์ นะครับ พร้อมด้วยทฤษฎี หนึ่งทฤษฎี ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่เขย่าโลกมากๆนะครับทฤษฎีนี้ชื่อ The Natural Selection ทฤษฎีการคัดเลือกทางธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมจะอยู่รอด สิ่งที่ไม่เหมาะสมจะสูญพันธุ์ก่อนที่มันจะตายไปก่อนที่จะได้สืบพันธุ์ ถ้าจินตนาการไม่ออกยกตัวอย่างเช่น นี่ครับ สมมติพื้นที่หนึ่งมีแมลงอยู่ มีแมลงสีเขียวและแมลงสีส้ม นะครับแมลงสีเขียวเยอะกว่าแมลงสีเขียวควรจะยิ่งใหญ่ในพื้นที่นี้ถูกต้องไหม แต่ ฟ้าส่งแมลงสีเขียวมาเกิดใยต้องส่งอีนกเหล่านี้มาเกิดด้วย นกเหล่านี้บอกว่ายัมมี่อร่อยจังเลยแมลงสีเขียวโคตรชอบเลย ผลลัพธ์จากการที่มีนก กินแมลงสีเขียวทำให้แมลงสีเขียวลดลง แมลงสีส้มไม่โดนกินแมลงสีส้มเลยเพิ่มขึ้น แต่นกก็ยังไม่หยุดกินก็ยังกินแมลงสีเขียวต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายนกสีแมลงสีเขียวเลยสูญพันธุ์ไป เห็นภาพนะครับ เช่นเดียวกันกับแบบนี้ ตอนแรกมีหนูอยู่สองสีหนูสีเทากับหนูสีเนื้อ มีเหยี่ยวมากิน แน่นอนเหยี่ยวกินหนูที่เห็นชัด เหยี่ยวก็จะกินหนูสีเนื้อ หนูสีเนื้อก็จะหายไปเห็นไหม พอหนูสีเนื้อหายไปวันหนึ่งในอนาคต หนูสีเทาจึงเพิ่มขึ้นแต่หนูสีเนื้อจะน้อยลง เพราะฉะนั้น key concept หลักคืออย่างนี้ครับ การคัดเลือกทางธรรมชาติคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมาะสมจะตายก่อนได้สืบพันธุ์ มีเป็ดอยู่3ชนิดเป็ดขาวเป็ดเทาเป็ดดำ เป็ดขาวไม่ได้สืบพันธุ์ต่อก็หายไปเป็ดเทาได้สืบพันธุ์ก็มีลูกเป็ดดำมีลูกต่อแบบนี้ อยู่มาวันหนึ่งเป็ดเทาไม่เหมาะสมเป็ดเทาสูญพันธุ์ไป เป็ดดำกับเป็ดดำดำก็สามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้ นี่คือสาเหตุว่าทุกวันนี้ เราเลยเหลือแต่สิ่งมีชีวิตที่มีหน้าตาลักษณะแบบนี้ครับ เห็นปะ พอนึกภาพออกเนอะว่าทำไมมันถึงอยู่ได้ ก็เพราะว่ามันไม่ มันเนียนตาไปกับพื้นหลังนะเนาะหรืออย่างตัวนี้ เห็นนะฮะ พอเห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้น กลับไปดูโจทย์ข้อ 14 ครับ ข้อ 14 ครับ ชาลดาร์วินพบว่า เต่ายักษ์บนแต่ละเกาะย่อยๆของหมู่เกาะกาลาปากอส มีความสามารถในการยืดคอได้ยาวสั้นแตกต่างกันไป ปัจจัยใดน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เต่ายักษ์เหล่านี้มีความหลากหลายทางชนิดสูง ข้อนี้จึงตอบข้อ A ครับ ตรงๆเลย นะครับ